สวัสดีค่ะทุกคน ข่อยอยู่ในทุ่งอัน เอียงเกาะ พักเอียงเกาะนะ เขาเอิ้นเอียงเกาะว่างานนี่ว่าอยู่เด้ ผักกันจอง เต็มเลยแหมเบิดแถวนี่แหมเพิ่นบ่เห็นนาหรือเปล่า เดี๋ยวข่อยสิเก็บเอามัน ข่อยว่ามื้ออื่นข่อยมาหาพวกเจ้ามาเบิ่งมื้ออื่นข่อยค่อยสิมาเก็บว่าซั่น บ่ได้ดอก อ้วนๆเลยพี่น้อง ปฏิโทปฏิโท ดึงเอามันเลยนะ ดึงปุดปุดเลย เต็มเลยพี่น้อง ปฏิโท มีอ่อนมีแก่ได้เลือกเอาเด้อพูดนะเพราะว่ามันพุ่ง อันนั้น เอาไปอันนะ ปิ้งกินก็ตับมะฮุ่งแซ่บปันยังนี่เนี่ย มันจะมาบังมันจะไปบังมาบังไก่ๆบักหลาย สงสัยคนมาเห็นนาว่ะ เพราะว่าบ่มีต้นเขามีแต่ต้นอันนี้อ้อยต้อย มีแต่ต้นอันนี้แหม มูเจ้าเบิ่ง ป๊าดติโถ มันบ่มีคนมาเก็บมัน มูเจ้าเบิ่งเต็มเบิดแถวยาวลงไปเลยเด้มีตาผักอันนะ นี่ เต็มเลย คุณ อ่อนๆ ไปสิเอาไปปิ้งกินกับป่น มูเจ้าเบิ่งเต็มเลยค่ะ หลายคักหลายคัก เขาเอาแต่อันอ่อนๆ เต็มเลยพี่น้อง เบิ่งเก็บข้าวเดียว เก็บไปขายก็สิได้ขายอยู่ได้นี่เนาะมึงจะว่าบ่ แบบว่าย่างเลือกเอาเลยพี่น้องอ่อนคัก หลาย มันมีคนมาเก็บมัน มันมีคนมาเก็บเอามันไหน แบบหลาย แบบหลายเลยพี่น้อง ป๊าดแบบบักหลายเลย มุเจ้าเบิ่ง อ่อนๆเลยนี่เอาไปขายก็ได้พี่น้องยังหลายเลย ไปเราจะกลับบ้านแล้ว เอาซ้ำนี่ละมื้อหน้าค่อยมาไหม มันสิกินบ่เบิดหลายคักกันยังวะ เจ้าเบิ่งพุ่นเขียวจะพุบพุ่นบ่เฮ็ดอันหน้าเขาแล้วมันก็เลยเกิดบ่ ดึงปัดปัดปัดเลยเด้ เจ้าเบิงมุเจ้าเบิง ดึงปัดปัดเลย มุเจ้าเบิง น่ะ ดึงง่ายแค่นี้ นี่เขาเลือกเอาอันนั้นสิ เอาอันอ่อนๆ ในดง มุเจ้าเบิงแม่นเบิดได้นี่ ที่แรกเขาว่าสิพามุเจ้ามาน่ะให้มุเจ้ามาเบิ่งไกลๆพุ่น หลายคักพุ่นนะ